อ่าสวัสดีครับ พบกับช่องครูตี๋ GTTMathTutor เต้เต้ยแล้วนะครับอ่าพบกับ อี พี เจ็ด แล้วนะครับ อ่าของข้อสอบ Pre-Test ศึกษานารีห้อง SMTE ปี หกแปด นะครับ เข้าม .หนึ่ง นะครับ อ่าเด็กๆมาดูข้อ สิบสาม นะครับ ข้อ สิบสาม เนี่ยจะเป็นข้อเกี่ยวกับการเปรียบเทียบปริมาตร เปรียบเทียบปริมาตรนะครับ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ แน่นอนเด็กๆก็ต้องจำสูตรปริมาตรได้ก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นแหละครับ อืม เอ่ออ่าเด็กๆมาดูนะครับ เขาให้ถังทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สำหรับบรรจุน้ำมันสามชนิดดังรูป อ่า อันนี้ถังชนิดที่หนึ่งก็จะมีถังอันเดียวนะครับ ก็คือกว้างสิบสองยาว อ่ากว้างสิบยาวสิบสองแล้วสูงสิบห้านั่นเอง อ่า ส่วนถังที่สองเนี่ย เอ่อ กว้าง ห้ายาวเก้าแต่ว่าสูงไม่รู้เออ สูงไม่รู้นะครับ ข้อเนี้ยเขาเปรียบเทียบความสูงของถังที่สองกับถังที่สามเพราะฉะนั้น อ่า ถังชนิดที่สองเราไม่รู้เราก็ให้เป็น h h สองก็ได้อ่า แล้วก็ความสูงของถังชนิดที่สาม ก็ไม่รู้อีกให้เป็น h แล้วห้อยสามก็ได้ อืม ทำไมถึงให้เป็นตัว h ครับเด็กๆ เพราะว่า H E I G H T height แปลว่าสูงนั่นเองเขาเลย ย่อเป็นตัว H เป็นตัวอักษรตัวแรกของคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเอง อ่ะเด็กๆมาอ่านโจทย์เขาบอกว่า เมื่อน้ำมันที่อยู่เต็มถังเนี่ยเต็มถังเลยนะครับ น้ำมันอยู่เต็มถังที่หนึ่งเนี่ย เทลงในถังชนิดที่สอง เด็กๆนึกภาพตามนะ เทลงในถังชนิดที่สองเนี่ย จะได้ทั้งหมดสี่ถัง ได้สี่ถังเต็มพอดีด้วย เพราะฉะนั้นเอ่อ ข้อนี้เราสามารถหา เอช หนึ่ง ได้นะครับ ก็คือ เปรียบเทียบปริมาตรนั่นเอง เปรียบเทียบปริมาตร เอ่อ สมมุติครูให้ปริมาตร ถังชนิดที่หนึ่ง ครูให้เป็น V หนึ่งแล้วกันนะ เอ่อ V คือ volume อะครับ volume แปลว่าปริมาตรนะครับ ภาษาอังกฤษ ก็เลยย่อเป็นตัว V ไป อืม อ่า จะเท่ากับอะไรครับ เอ่อ จะเท่ากับสี่คูณปริมาตรถังชนิดที่สองนั่นเอง เพราะว่าอะไรเด็กๆ ก็เขาบอกว่าปริมาตรของถังที่หนึ่งเทเทใส่ถังชนิดที่สองได้สี่ถังพอเต็มพอดี ก็คือมันเท่ากันไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันก็คือ สี่เท่าของ ปริมาตรของ ถังชนิดที่สองไงอืม แล้วปริมาตรของถังชนิดที่ชนิดที่หนึ่งก็กว้างคูณยาวคูณสูงถูกไหม ก็คือ กว้างสิบ คูณ ยาวสิบสอง เมตร แล้วก็สูง คูณสูงสิบห้าเมตร เท่ากับ เอ่อ สี่ คูณกับปริมาตรของถังชนิดที่สองก็กว้างห้า ยาวเก้า สูงไม่รู้ก็คือ h สองนั่นเองเออ นะครับ อ่าเด็กๆก็ หาความสูงของถังชนิดที่สอง เพราะว่าคำถามข้อนี้ ก็คือถังชนิดแรกเนี่ย เทไปยังอ่า น้ำมันของถังชนิดที่หนึ่งเนี่ยเทใส่ถังชนิดที่สองได้เต็มสี่ถังอืมแล้วก็ อีกสมการหนึ่งก็คือถังชนิดที่หนึ่งเทลง ถังชนิดที่สามเนี่ยเอาไปเทลงถังชนิดที่สามเนี่ย ก็ได้เต็มถังห้าถังเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าอืม พอดีเหมือนกัน แล้วเขาก็เปรียบเทียบความสูง ของถังชนิดที่ สองกับชนิดที่สามเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ก็เอามาลบกันนั่นเอง อ่าเด็กๆมาดูนะครับ สี่คูณห้าคูณเก้าเนี่ย เด็กๆมันคูณ h สองอยู่ใช่ไหม ก็ย้ายมาหารถูกไหมการย้ายข้างสมการ ก็จะได้ h สองแล้ว เด็กๆก็ตัดเลขเลยครับก็คือ ห้าสองสิบ เอ่อสี่สามสิบสอง ดูตามกูนะสามสามเก้าสามห้าสิบห้าห้าคูณสองก็ได้สิบละ สิบเมตรแล้ว อ่าต่อไป เขาบอกว่าถังชนิดที่หนึ่งเทลงในถังชนิดที่สามได้ห้าถัง พอดี ก็เปรียบเทียบปริมาตรคือปริมาตรของถังที่หนึ่งให้เป็น วี หนึ่งเท่ากับ ห้าเท่าของอะไร ปริมาตรของถังชนิดที่สามนั่นเองเออ ปริมาตรถังที่หนึ่งก็เหมือนเดิมก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูง ทีนี้ปริมาตรถังชนิดที่สามก็นี่ไงครับกว้างแปดยาวเก้าแล้วก็สูง h สาม ก็แปดคูณเก้าคูณ h สาม อ่าเราจะหา h สาม เราจะหา h สาม ก็ย้ายไปหารครับ ย้ายห้าคูณแปดคูณเก้าที่มันคูณ h สามเนี่ยย้ายไปหารฝั่งซ้ายนั่นเอง เดี๋ยวก็ได้ h สามแล้วเอามาลบกันก็จบละ อ่าเด็กๆตัดเลขครับ ห้าสองสิบ เอ่อ สองสี่แปด สี่สามสิบสอง สามสามเก้าสามห้าสิบห้าจบแล้วครับ h สามได้ห้าเขาบอกว่าต่างกันเท่าไหร่ ก็เอา h สองมาลบกับ h สาม ก็คือ สิบลบห้าได้ห้าเมตรจบแล้วครับ ก็ตอบข้อสาม โอเคนะครับ จิบจิบอ่าถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ อ่าต่อไปข้อสิบสี่ ข้อสิบสี่เขาให้หาพื้นที่แรงเงาตรงนี้นะเด็กๆหาพื้นที่แรงเงา ทีนี้เขาบอก เด็กๆก็ต้องอ่านโจทย์ก่อนเขาบอกว่า A B C D เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย A B C D เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน อืม แล้วเขาให้ A C เนี่ยเป็นเส้นทะแยงมุมเนี่ย เอ ซี ตรงเนี้ยเป็นเส้นทะแยงมุม เด็กๆ เส้นทะแยงมุมมันก็จะแบ่งอะไร แบ่งสามเหลี่ยมที่เท่ากันสองรูปคือสามเหลี่ยมด้านบนกับด้านล่างใช่ไหม จะแบ่ง พื้นที่ สามเหลี่ยม เท่ากันสองรูป ก็คือ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี โอเคไหม พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี จะเท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี นั่นเองถูกไหมอืม แต่ อ่าแล้วเขาให้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานมาด้วยเออห้าสิบเจ็ดตารางหน่วย พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน เท่ากับห้าสิบเจ็ดอืม ทีนี้เนี่ย ครูจะหาพื้นที่สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ก่อนนะ ครูจะหาพื้นที่ สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ก่อน อืม เด็กๆจะเห็นว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ เนี่ยรูปเนี้ย เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม อี บี เอฟ นั่นเอง อืม อะทีนี้อะเด็กๆถ้าพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานมันห้าสิบเจ็ดใช่ไหมเออครูถามว่าแล้วถ้าพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี ตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือครึ่งหนึ่งถูกไหม เด็กๆก็เอาห้าสิบเจ็ดหารสองไปหารเองนะก็จะได้ เอ่อ ยี่สิบแปดจุดห้า อืม ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางหน่วย อืม แล้วทีนี้เด็กๆข้อเนี้ย กูจะบอกว่า เอ่อมันใช้หลักการ อ่ะเด็กๆกูถามว่าความสูงของ สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ตรงเนี้ย D D E F ตรงเนี้ย อ่าสมมติครูตรงนี้ให้เป็นตั้งฉากเลย อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็คือความสูง ของสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ อืม แล้วครูถามว่า ถ้าเป็นสามเหลี่ยม เอ ดี อี เนี่ย ความสูงคือเท่าไหร่ ก็ยังเป็นความสูง h อยู่ดี เด็กๆดูเนาะ อะโทษทีโทษที เด็กๆเคยเรียนเรื่องความสูงของสามเหลี่ยมแล้วเนาะ อะถ้าสมมติ เอ อี เป็นฐานเนี่ย ความสูงก็คือ ให้เราลากลากลากมาแล้วก็ให้มันเส้นปะเส้นปะแล้วก็ตั้งฉากถูกไหมมันก็ยังเป็น h อยู่ดี ใช่ไหมครับอ่าหรือ ความเสี่ยงความสูงของ สามเหลี่ยม ดี เอฟ ซี เนี่ย รูปเนี่ยความสูงของสามเหลี่ยมรูปเนี่ย ถ้า เอฟ ซี เป็นฐาน อ่าความสูงของสามเหลี่ยมรูปนี้ก็คือ ลากเส้นปะมาให้มันตั้งฉากก็ยังเป็น h อยู่ดี เนี่ยก็ยังเป็น h ตัวนี้อยู่ดี เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าสามเหลี่ยมสามรูปเนี่ยซ้ายกลางขวาเนี่ยความสูงคือเท่ากับ h แล้วเขากำหนดว่า เอ อี เอ อี ตรงเนี้ย เท่ากับ อี เอฟ อ่าเท่ากับ อี เอฟ ตรงนี้อีก แล้วก็เท่ากับ เอฟ ซี ตรงนี้อีกเท่ากับ เอฟ ซี ตรงนี้ แสดงว่าความยาวฐานก็เท่ากันหมดเลยของสามเหลี่ยมสามรูป ฐานเท่ากันหมดเลย เด็กๆสามเหลี่ยมสามรูป ฐานเท่ากัน สูงก็เท่ากัน แสดงว่า พื้นที่ก็เท่ากันด้วยนั่นเอง แสดงว่า พื้นที่สามเหลี่ยมก็เท่ากันทั้งสามรูปเพราะอะไร เพราะสูตรพื้นที่สามเหลี่ยมคือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงไงครับ ในเมื่อความยาวฐานก็เท่ากันความสูงก็เท่ากัน มันคูณหนึ่งส่วนสองมันก็ต้องได้เท่ากันอยู่ดีเข้าใจไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น อ่าครูจะ อ่าเด็กๆเคลียร์แล้วนะ ถามว่าถ้าครูหาพื้นที่แรงเงาสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ พื้นที่ สามเหลี่ยม อี ดี เอฟ มันก็ต้องเป็น เศษหนึ่งส่วนสามของ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี นั่นเอง เข้าใจใช่ไหมครับเออ ซึ่งพื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี เราหามาแล้วไงก็คือครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนานพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานยี่สิบแปดจุดห้า อืม เอาเด็กๆก็ไปหารก็ได้อ่ะตั้งหาร สามเก้ายี่สิบเจ็ด แปดลบเจ็ดได้หนึ่งใส่อ่าหนึ่งสิบห้าเนี่ยตรงนี้ใส่จุดก็สามห้าสิบห้านั่นเอง อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเก้าจุดห้า แต่ครูบอกไปแล้วว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ดี อี เอฟ เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม อี บี เอฟ เพราะฉะนั้นแสดงว่าพื้นที่แรงเงาทั้งหมด ก็คือสองคูณเก้าจุดห้าเก็ตไหมครับ สองคูณเก้าจุดห้าก็จะได้ สิบเก้า ตารางหน่วยนั่นเอง จบแล้วครับข้อนี้ ตอบข้อหนึ่งครับ อืมค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเด็กๆอ่าโอเคนะครับอ่า คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับอ่าโอเค ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณตีด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ